อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห big win อะเฮ้ย โอ้โห โอ้ย mega win อะ สุดยอด โอ้โหเพื่อน อุ๊ย super mega win อะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยวันนี้อยู่ที่หน้าเกม Shaolin Soccer นะ อยู่ในค่าย PG นะเพื่อนนะเอามาลองเล่นดูนะว่าจะรอดหรือจะร่วงนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อนนะ ได้เลยเสียงไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะเพื่อนๆนะ มา สนใจจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้สมัครนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ไม่ใช่สมัครโอ้โหเพื่อนตาสมองบงเบอร์ไปหมดแล้วอ่ะโอเคกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่ามา ปรับ bet หน่อยแล้วกันเล่น bet 20เนาะเกมนี้ไม่มีศึก free spin ใดๆทั้งสิ้นหมุนเลยเพื่อน โอ้โห scatter scatter อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห big win อะเฮ้ย โอ้โห โอ้ย mega win อะ สุดยอด โอ้โหเพื่อน อุ้ย super mega win อะ เฮ้ย เพื่อนๆแป๊บเดียวเองอะโอ้โห 1,184 บาท เฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะ แตกดีว่ะ โอ้โหเพื่อนต้องมาลองแล้วแหละ สุดยอด โคตรดีอะ โอ้โหได้กำไรแล้วนะ คือเราได้กำไรแล้วนะ โอ้โห แตกดีเวอร์ อุ้ย scatter มา2ตัวเอง โอ้โหได้96 บาท โอ้โห เฮ้ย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  scatter เข้าเอง อุ้ยสวยเพื่อนอุ้ยอุ้ย ห้าขวบเงยตื่นเต้นโอ้โหเอาอะไรดี เอา4ไหม ลองดูดิ ลอง4ดู ลอง4ดูนะเพื่อนนะตัวแพงนะตัวนี้ ลองดูดิ มันจะรอดไหม โอ้โหไม่รอด นี่ก็ไม่รอด โอ้โหได้16บาท โอ้โหเพื่อนได้20 <laughs> โอ้เลือกเองชีวิตเปลี่ยนเลยได้20บาท อุตส่าห์ scatter เข้าเองนะมึง ได้16บาทดอกนี้ มา bet 40ไปเลยเพื่อน จัดไป โหดอกนี้ยังไง416บาท อุ้ย มา โอ้โหดอกนี้ยังไง200มา64บาทนะคะเพื่อนนะ เกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะต้องเข้าเองเท่านั้น แต่มันก็อาจจะ แตกยากนิดนึง วายมาแทน scatter เหรอนี่ โอ้โหเพื่อนดูดิ อุ๊ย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  ได้160ขอเปลี่ยน50หน่อย มาดูนะเล่น bet 50จะรอดไหม โอ้โห scatter มันก็มาแค่แบบ ปะติ๋วเดียว อันนี้คือเล่นให้ดูนะไม่ได้โลภนะ ว่าถ้าเล่นนานๆไปมันจะรอดหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ดอกนี้ยังไง920โอเคแมนเพื่อนก็คือเรามาเล่นให้ดูคือมันแตกดีนะแล้วเราก็ได้ scatter ไปแล้วก็เอาแบบ มันก็เกลืออยู่แหละหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเอาโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะวันนี้โหนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ได้กำไรที่เรียบร้อยแล้วเนาะกำไร 1,036 บาทนะเพื่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โพนี่ด้วยก็แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย